จุดที่จะต้องกดแล้วให้เขาทำงาน ถ้ารถขับเคลื่อนไปอยู่ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ต้องกดเดี๋ยวเขาเป็นออโต้ แต่ถ้าเกิดว่ารถจอดอยู่ก็กดให้เขาทำงานนะคะ ประมาณสัก 15 ถึง 30 นาที แล้วตัวสัญญาณก็จะหายไปนะคะสำหรับรุ่นนี้อย่างที่ฝ้ายบอกค่ะ เหมาะมากๆกับทุกอย่างในการใช้งาน ครอบครัวก็ได้เชิงพาณิชย์ก็ได้ แล้วบางคนเป็นรถคันแรก เอาไปแต่งซิ่งก็ได้ไปแต่งตามลักษณะครอบครัวก็ได้ค่ะ เติมน้ำมันนะคะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่กับรุ่นรถที่เป็นรุ่นรถอรรถประโยชน์ เป็นรุ่นรถที่สามารถไปต่อยอดได้ทั้งในเรื่องของเชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่าจะใช้ในลักษณะของการขายของขนสัมภาระต่างๆ ในการรับจ้างนะคะ หรือจะเป็นขนผลไม้ ขนพืชผักต่างๆ หรือจะเป็นการทำธุรกิจต่อยอดธุรกิจในลักษณะที่ลูกค้าได้ตั้งไว้ว่าอยากจะทำอะไรนะคะ เป็นรถรุ่น สมาทแคป ตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นที่เรียกว่า Zedition ค่ะ เป็น Smart Cab Zedition เกรดรุ่น Entry เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 669,000 บาทค่ะ แต่ในคลิปค่ะเป็นสีขาว Super White ราคาจะถูกลงจาก 669,000 บาท จะเหลือ 662,000 บาทค่ะสำหรับรุ่นรถ Hilux Revo ตัวใหม่ที่มีการปรับปรุงรุ่น อาจจะไม่ได้เรียกว่าปรับปรุงรุ่นสักทีเดียวนะคะ มีการปรับเครื่องยนต์ให้เข้ามาตรฐานของมาตรฐานยูโร 5 นะคะ ก็คือยูโร 4 เป็นยูโร 5 ให้ตรงตามมาตรฐานของสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ตามมาตรฐานของกฎหมายประเทศไทยนะคะ ตัวรถรุ่นนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นรุ่นรถที่ขายดีค่ะ รองรับการทำงานผ่านโลจิสติกก็ได้ หรือว่าระบบบริษัทเชิงพาณิชย์หรือว่าใช้ในครอบครัวอย่างที่ฝ้ายได้ เคยแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามาเริ่มดูกุญแจก่อน กุญแจเป็นแบบ jackknife key แบบนี้นะคะ กุญแจมีให้ทั้งหมด 3 ดอกค่ะ เป็นลักษณะ jackknife key แบบเนี้ย2 ดอกนะคะ เป็นรีโมท jackknife key 2 ดอก แล้วก็เป็นกุญแจธรรมดา 1 ดอกค่ะ กดแม่กุญแจเปิดไฟจะกระพริบที่ตัวรถ 2 ครั้งสามารถเปิดได้เลยนะคะ กดแม่กุญแจตรงลูกปิดเนี่ยไฟกระพริบที่ตัวรถ 1 ครั้ง แล้วก็ test ทั้ง2ฝั่งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินไปทำธุระได้เลยนะคะสำหรับตัวรถรองรับการติดตามตัวรถผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect นะคะ สามารถติดตามสถานะตัวรถว่าจอดอยู่ที่ไหนได้ และสามารถติดตามสถานะของประกันภัย ส่วนลดประกันภัยนะคะ ขับดีขับปลอดภัยขับไม่เยอะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เอารถเข้าศูนย์บริการปีต่อไปได้ส่วนลดประกันภัยแน่นอนค่ะ รวมถึงแอปพลิเคชันนี้เดี๋ยวฝ้ายจะมาบอกเป็นยิบย่อยในแต่ละช่วงของคลิปพูดไปด้วยนะคะ มีมากมายเหลือเกินค่ะ มาเริ่มชมจากด้านหน้าในรุ่น Entry ค่ะ
นะคะรุ่น Smart
ด้านหน้ากระจังหน้าเนี่ยมีการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ มีการปรับด้านในตรงนี้เป็นแบบดำด้าน และใช้ลักษณะรังผึ้งส่วนด้านบนแบบลักษณะรังผึ้งขนาดใหญ่ ด้านล่างเป็นช่องให้อากาศ คือรังผึ้งด้านบนกับช่องให้อากาศผ่านด้านล่างเนี่ยเหมาะสมและสมส่วนมากๆนะคะ กับตัวรถที่ต้องการให้อากาศหมุนเวียนภายในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยม เป็นความโฟลว์เป็นความระบาย เป็นลักษณะของการหมุนเวียนไหลเวียน ก็ช่วยในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ค่ะ ให้มีประสิทธิภาพและอายุการใช้งานในการ ใช้ไปเรื่อยๆยืนยาวมากๆนะคะ จุดตรงกลางเนี่ยเน้นไปที่โลโก้โตโยต้าที่เป็นโครเมียมและมีความสวยงามแล้วก็ลงตัวนะคะ ภายในของกระจังหน้าสลักคำว่า Hilux ไว้ด้วยนะคะบ่งบอกว่าเป็น Hilux ตัวใหม่ล่าสุดค่ะฝ้ายจะบอกว่าก่อนหน้านี้รอบๆตรงนี้ เคยสังเกตไหมคะว่าอาจจะเป็นสีดำด้านขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ ตัวเตี้ยเนี่ยมีการปรับมาพร้อมกับยูโร 5 และมีการปรับ minor change นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ด้านรอบๆตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถและเรียบร้อย เดิมเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ดำด้านใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ในรอบนอก ด้านในเป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ติดป้ายทะเบียนด้านล่าง การออกแบบกระจังหน้าเนี่ยออกแบบให้เห็นถึงการลักษณะมีความเป็นสปอร์ตด้วยค่ะ ด้านล่างเนี่ยมีการล้อไปกับตัวมุมต่างๆของตัวกระจังหน้านะคะ ให้เห็นถึงความคม ความหล่อ ความแกร่งนะคะ เหมาะกับความเป็น Z Edition เหมาะกับการไปต่อยอดในการแต่งซิ่งวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ ไฟหน้ายังคงไฟหน้าเป็นฮาโลเจน multi-reflector ค่ะ ให้ความคมชัดนะคะ เป็นลักษณะดวงไฟแบบพิมพ์นิยม โคมไฟแบบเดียว โคมไฟลักษณะแบบเดียวกันกับรุ่นยกสูง แต่เป็นไฟหลอดเล็กฮาโลเจน multi-reflector ค่ะ ในส่วนของตัวจุดตรงนี้ที่เป็นสีดำด้านและเป็นรูปรังผึ้งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมในเรื่องของไฟตัดหมอกได้ สามารถเพิ่มเติมได้เป็นของแท้โตโยต้าสำหรับรุ่นนี้ยังไม่มีมาให้นะคะ ในลักษณะของความเป็นไฟตัดหมอกนะคะ มาดูแม็กแล้วกันเนาะมาดูฝั่งนี้ ในส่วนของแม็กนะคะ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กอลอยนะคะ ลักษณะ 5 รูที่มีความสวยงามและลงตัว แต่จริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไปเปลี่ยนแม็กกันนะคะ แต่ถ้าเป็นแม็กมาจากโรงงาน ถ้าลูกค้าใช้งานโดยที่ไม่เปลี่ยนถามว่ามีปัญหาอะไรไหมก็ไม่มีเป็นขอบ 16 นะคะ รหัสยางอยู่ที่ 215/65R16 นะคะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ลักษณะแก้มยางหน้าแม็กแล้วก็ในลักษณะของตัวแม็กก็ใช้งานได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าลูกค้าเน้นในเรื่องของลักษณะใช้งาน แล้วก็บรรทุกประมาณสัก ตันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตันกว่าๆนิดๆใช้ได้ปกตินะคะ ต่อเติมด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นต่อโครงเหล็ก ต่อตู้แห้งนะคะ ต่อตู้ทึบต่างๆ วิ่งโลจิสติกสามารถทำได้ค่ะ กระจกมองข้างตัวรถนะคะ เป็นการปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ ด้านบนและด้านล่างตรงกลางมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้นะคะ ด้านข้างนะคะ มีคำว่า Hilux เป็นโครเมียมให้เรียบร้อยอย่างดีสวยงามค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว มือเปิดเป็นแบบดำด้านนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปชมด้านหลังก่อนแล้วค่อยชมภายในนะ ด้านหลังค่ะ วันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆฝ้ายมีการอัดคลิปในช่วงเย็นแล้วนะคะแล้วอัดในสต็อกด้วยอาจจะมีบางจุดนะคะที่มืดไม่ชัดเจนจะรบกวนลูกค้านิดนึงค่ะ add ไลน์ฝ้ายนะคะผ่าน ID Line ที่ฝ้ายแปะไว้หรือโทรสอบถามก็ได้ฝ้ายให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของสเปคตัวรถนะคะแล้วก็สีรถภาพรถจริงนะคะแล้วก็มุมต่างๆที่ลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะด้านท้ายนะคะมีไฟเบรกดวงที่3ให้นะคะแล้วก็มือเปิดตรงนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังนะคะเป็นมือเปิดแบบดำด้าน มีโครเมียมค่ะโครเมียมที่เป็น Hilux โครเมียมตรงนี้ Hilux Revo ด้านล่างนะคะแล้วก็คำว่าโตโยต้าอยู่ตรงนี้ ยังคงไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะกันชนท้ายยังไม่มีมาให้เดี๋ยวฝ้ายจะลองเปิดสิคะว่ามีความหนักไหม จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าหนักไหม ก็ไม่ได้ถือว่าเบามากแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหนักจนเกินไปสามารถเปิดขึ้นลงได้ง่ายไม่ยากเพราะตัวรถเป็นตัวเตี้ยนะคะไม่ได้ตัวยกสูงสามารถขึ้นลงได้ง่ายๆแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนหนักทำยังไงเรามีตัวผ่อนแรงไงคะถ้าลูกค้าอยากได้ตัวช่วยในเรื่องของ เขาอาจจะเป็นเหมือนการใช้ลักษณะการเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะการผ่อนแรงของโตโยต้าแท้มีค่ะ1,000 กว่าบาทไม่แพงหรืออยู่ในแคมเปญโปรโมชั่นก็ได้นะคะตัวรถเป็นรถโชว์ยังไม่มีกระบะ liner ที่เป็นสีดำๆมาให้เดี๋ยวฝ้ายติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะพร้อมใช้งานนะคะเป็นของแท้โตโยต้าด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าสามารถจุของได้สามารถวางตะกร้าได้ที่จะเป็นผลไม้สามารถที่จะวางผักนะคะวางขนของอะไรต่างๆเพื่อไปต่อยอดได้ขนของได้รับจ้างขนของได้ค่ะมีจุดเหนี่ยวรั้งให้4จุดภายในนะคะรถรุ่นนี้เนี่ยลูกค้าฝ้ายนะคะมีการติดตั้งตู้ทึบติดตั้งคอกติดตั้งอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับโลจิสติกหรือเชิงพาณิชย์ได้เยอะแยะเลยกันชนท้ายยังไม่มีนะคะแต่เป็นโปรโมชั่นได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกไปเป็น สมาร์ทแคป cab ก็จะเปิดได้180องศาค่ะ สามารถที่จะเปิดทั้งสองฝั่งเดี๋ยวฝ้ายจะไปเปิดฝั่งนู้นให้นะคะตัวรถเนี่ยใช้งานไม่ยุ่งยากค่ะสามารถขึ้นลงง่ายนะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ย ขนของอรรถประโยชน์มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการขนลักษณะ อย่างที่บอกไปอะค่ะโลจิสติกหรือขนอยู่บ้านขนของใช้ในสวนหรือว่าใช้ตามต่างจังหวัดสบายๆตัวรถนะคะยังไม่มีเบาะ cab จากโรงงานแต่เดี๋ยวฝ้ายใส่ให้ไม่ต้องห่วงฝ้ายจะลองนั่งให้ดูสิคะว่าแถวที่2เนี่ยในความเป็น สมาร์ทแคป ถ้านั่งเนี่ยมันจะสบายไหมตัวเบาะด้านหน้ามีการถอยมามากแล้วนะคะฝ้ายก็ยังคงที่จะนั่งสบายอยู่และก็เบาะเข่าไม่ติดเบาะด้านหน้า และตัวเบาะ cab เนี่ยมีใส่ให้ก็จะมีความนิ่มเพิ่มเติมแต่ลูกค้าบางท่านเอาไปแต่งซิ่งยังไม่พอภายในติดลำโพงด้วยนะคะฝ้ายเห็นเป็นตัวการปรับจูนลำโพงเบสอะไรต่างๆสามารถที่จะมาวางอยู่ใต้นี้ได้นะคะปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้เป็นความซิ่งได้เห็นไหมคะอรรถประโยชน์ของการเปิดแคปเนี่ยได้180องศาขึ้นลงได้ง่าย2ฝั่งลูกค้าก็จะมีความสะดวกสบายในการขนของและอีกอย่างการขึ้นลงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะหรือว่าจะเป็นเด็กสามารถขึ้นลงได้ง่ายค่ะ แล้วฝ้ายจะพาไปชมในส่วนของด้านหน้านะคะด้านหน้าเนี่ยนั่งสบายค่ะตัวเบาะมีการโอบรับกระชับลำตัวได้ดีมากๆเหมาะมากๆเลยค่ะกับการขับใช้งานและขับระยะทางไกลนะคะ พวงมาลัยเป็นยูเรเทนจับกระชับมือค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ดั้งเดิมแบบพิมพ์นิยมแบบอนาล็อกแบบนี้นะคะ แจ้งเลข ในเรื่องของการจำนวนการวิ่งไปได้ของแต่ละ type trip A trip B นะคะ แล้วก็สามารถบอกเวลาอะไรต่างๆ ได้ความเร็วรอบได้แอร์เป็นแอร์แบบแอร์ manual นะคะ เป็นแอร์แบบแอร์ปรับมือนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen แล้วนะ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้น 669,000 บาท เป็นหน้าจอ touch screen ทำงานผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาที่เปลี่ยนเกียร์ได้ 6 เกียร์ สามารถเล่นเกียร์ได้ 6 เกียร์ค่ะ ยังไม่มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode มาให้นะคะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยค่ะ แต่ความปลอดภัยในลักษณะของตัว ลักษณะของความเป็นถุงลมนิรภัยมีมาให้แล้วนะคะ จะมีสัญญาณเตือนตรงนี้นะคะด้านบนเก็บของได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็สามารถเก็บของได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่มี cool box ยังไม่มีแอร์ที่ต่อเข้ามา ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะคะ การทำงานของปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ก้านด้านซ้าย ส่วนก้านด้านขวาก็เป็นการเปิดไฟหน้าไฟหรี่อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของลักษณะตรงนี้อย่างที่บอกไปปุ่ม DPF ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการทำงานกดปุ๊บทำงานในเรื่องขจัดคราบเขม่าที่ตกค้างต่างๆ ให้ตรงตามมาตรฐานยูโร 5 นะคะ จะมีลักษณะของบอกค่ะว่าถึงขีดจุดที่จะต้องกดแล้วให้เขาทำงาน ถ้ารถขับเคลื่อนไปอยู่ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ต้องกดเดี๋ยวเขาเป็นออโต้ แต่ถ้าเกิดว่ารถจอดอยู่ก็กดให้เขาทำงานนะคะ ประมาณสัก 15 ถึง 30 นาที แล้วตัวสัญญาณก็จะหายไปนะคะสำหรับรุ่นนี้อย่างที่ฝ้ายบอกค่ะ เหมาะมากๆกับทุกอย่างในการใช้งาน ครอบครัวก็ได้เชิงพาณิชย์ก็ได้ แล้วบางคนเป็นรถคันแรก เอาไปแต่งซิ่งก็ได้ไปแต่งตามลักษณะครอบครัวก็ได้ค่ะ เติมน้ำมันนะคะ อยู่ด้านขวาล่างแล้วก็กระโปรงหน้าอยู่ขวาล่างเหมือนรถพิมพ์นิยมทั่วไปเหนื่อยเมื่อยล้าก็วางแก้วได้ค่ะ มี central lock ให้เรียบร้อยนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง เป็นออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างตัวรถนะคะ ปรับแต่ยังไม่พับไฟฟ้า สามารถล็อกกระจกได้นะคะลำโพงมีให้ 2 ตัวนะคะ แล้วก็ข้อมูลการใช้ปุ่ม DPF ถ้าไม่เข้าใจมีตรงนี้ให้นะคะ สามารถแปลแล้วก็สามารถใช้งานตามตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะฝ้ายจะบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยตั้งแต่มีความเป็นรีโวมาไม่ว่าจะเป็น generation 1หรือว่าเริ่มต้น มาเป็นที่ 2 ที่ 3 นะคะ ขายดีมาตลอดเลยค่ะ เพราะว่าอะไรกลุ่มลูกค้าที่เอาไปใช้ต่อยอดอย่างที่ฝ้ายเกริ่นไปเบื้องต้นนะคะ หรือว่าลูกค้าที่เป็นรถคันแรกแล้วแต่งซิ่ง ราคารถแค่ 669,000 บาท ไปแต่งเติมเสริมซิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ทุกรูปแบบหรือลูกค้าอยากแต่งแม็กขอบ 18 ให้ฝ้ายดูแลได้นะคะ สามารถติดตั้งพร้อมที่โชว์รูมและพร้อมใช้งานได้เลย อยากได้แม็กลายไหนส่งเป็นเหมือนตัวอย่างมาให้ฝ้าย แล้วฝ้ายก็จะให้ทางฝ่ายประดับยนต์นำเสนอลูกค้าว่ารวมไปในราคารถแล้วก็ผ่อนทีเดียวได้เลย รวมถึงการติดตั้งคอกเหล็กติดตั้งตู้ทึบตู้แห้งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์กรณีอายุงาน 2 ปีขึ้นไปรับรายได้ผ่านบัญชีนะคะ หรือข้อเงื่อนไขที่ 2 ไม่เข้าเงื่อนไขแรกเข้าเงื่อนไขที่ 2 ก็คือ มีรถครอบครองมาเกินกว่า 2 ปีประวัติ ถ้าเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็สามารถใช้ได้ หรือลูกค้ามีเงินดาวน์แล้วอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% 1% กว่า 0 บาทกว่า 2 บาทกว่า ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ต้องห่วง ลูกค้ามีเงินงบดาวน์ไม่เยอะ แต่อยากได้โปรโมชั่นช่วยดาวน์เยอะๆ ก็มีเช่นเดียวกัน แอดไลน์มาคุยกันกับฝ้ายนะคะ ทุกอาชีพออกรถได้ค่ะ ค้าขายรับเหมานะคะ รับจ้างต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระ พนักงานบริษัท พนักงานเอกชนนะคะ ในเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์นะคะ หรือจะเป็นพนักงานซัพพลายเออร์ในเครือของโตโยต้าพนักงานนิคมต่างๆ ออกรถได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าจากช่อง YouTube ต้นฝ้ายสายสมรนะคะ มาทั่วประเทศไทยเลยค่ะนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนสามารถให้ฝ้ายดูแลได้ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ประจำพื้นที่จังหวัดนั้นๆนะคะ ถูกใจฝ้ายอยากให้ฝ้ายได้ดูแล เห็นว่าฝ้ายนำเสนอแล้วชอบใจนะคะ ก็สามารถให้ฝ้ายได้ดูแล โทรมาคุยกัน ทักไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ออกเองก็แนะนำคนรอบๆมาออกกับฝ้ายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะมืดไปบ้างเพราะว่าถ่ายในสต็อกนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย จุดไหนที่พูดไวไป จุดไหนที่ไม่เข้าใจก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่เป็นกำลังใจให้ต้องช่องต้นฝ้ายสายสมรด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ฝ้ายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ